การเผชิญหน้ากับสิงโตตัวผู้ถึง4ตัว ซาตานแม้บาดเจ็บแต่ก็ไม่ถอย เพื่อปกป้องอาณาเขตและความอยู่รอด และความภาคภูมิใจในความรุ่งโรจน์ สิงโตหยิ่งผยองตัวนี้เลือกที่จะสู้ แม้ต้องเดิมพันด้วยชีวิต สิงโตส่วนน้อยที่จะรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้ได้ กรณี1 ต่อ 4นั้นหายากมาก สุดท้ายซาตานตายอย่างกล้าหาญ แต่ในทุ่งหญ้าอีกแห่งบนโลก มีสิงโตผู้กล้าหาญอีกตัวหนึ่ง เผชิญหน้ากับสิงโตตัวผู้บุกรุก4ตัว มันเลือกสู้จนตาย และปกป้องศักดิ์ศรีของราชสีห์ได้สำเร็จ มันคือมอเลน ราชาสิงโตผู้กล้าหาญและทรงพลัง ในทุ่งหญ้าสวรรณาเซเรนเกติที่สวยงาม ปล่องแองโกรมีภูมิทัศน์ที่แตกต่างกัน ล้านปีที่แล้วเคยเป็นทะเลเพลิง ตอนนี้กลายเป็นสวนสนุกของเหล่าสิงโต แผ่นดินนี้มีสิงโต6ฝูง กลุ่มสิงโตเล็กล้านเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุด ผู้นำฝูงคือมอเลนมีน้ำหนักถึง 230 กิโลกรัม ตัวใหญ่กำยำและทรงพลัง เกิดมาเพื่อเป็นนักรบ ขนสีน้ำตาลหนานุ่มที่ศัตรูเกรงขาม เพราะพื้นที่อยู่อาศัยนั้นเล็กเกินไป มักจะเผชิญกับสิงโตตัวผู้ที่หลงทางบ่อยครั้ง แต่ในช่วงการปกครอง3 ปีของมอเลน มันสามารถขับไล่ศัตรูที่ทรงพลังได้เสมอ ปกป้องบัลลังก์ของมันไว้ได้ นอกจากสิงโตไฮยีน่ายังเป็นภัยคุกคามต่อพวกมันอีกด้วย ที่นี่มีไฮยีน่ามากกว่า 380 ตัวอาศัยอยู่ มากกว่าสิงโตถึง 5 เท่า สิงโตตัวใดตัวหนึ่ง อาจตกเป็นเป้าหมายของไฮยีน่าเหล่านี้ได้ โชคดีที่มอเลนทรงพลัง ขับไล่พวกมันออกจากอาณาเขตได้ตลอด ตราบใดที่มีมอเลนอยู่ที่นี่ ไฮยีน่าจะไม่กล้าเข้ามาสร้างปัญหา แม้ว่ามอเลนจะเป็นนักรบ แต่อย่างที่เราทราบกันดี สิงโตตัวผู้จะไม่ออกล่าเหยื่อ เพราะขนาดตัวที่ใหญ่ทำให้มีขีดจำกัดในการวิ่ง ขนสีน้ำตาลที่เด่นชัดยังสามารถเผยตำแหน่งได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นการล่าเหยื่อจึงตกเป็นหน้าที่ของตัวเมีย สิงโตตัวเมียเป็นนักล่าตามธรรมชาติ 17 ปีที่ผ่านมา มอคีอามีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการล่าเหยื่อ นำพี่น้องฝูงสิงโตล่าเหยื่อสำเร็จตลอด เทคนิคการล่าของมันสมบูรณ์แบบ แม้กระทั่งควายแอฟริกาตัวใหญ่ ถ้าถูกมันล็อกไว้ได้ไม่มีทางรอดแน่นอน เมื่อมอคีอาแก่ตัว โมคือลูกสาวเข้ามาแทนที่ตำแหน่งแม่ นำพาฝูงสิงโตสู่ความรุ่งโรจน์ กลุ่มสิงโตเล็กล้านประกอบไปด้วยสิงโต 19 ตัว การหาอาหารให้มากพอสำหรับสิงโตจำนวนมาก ต้องล่าควายแอฟริกาที่อันตราย ตอนนี้ฝูงสิงโตต้องการรวมกลุ่มให้ได้มากที่สุด แต่โมคือลูกสาวของมอคีอาได้หายตัวไป สิงโตตัวเมียล้มลงที่พื้นด้วยความเจ็บปวด มันคือลูกสาวมอคีอาที่หายไป ตอนนี้แม่ชาอ่อนแอมาก แมลงวันบินวนที่แผลของมัน เมื่อไม่กี่วันก่อน มัชชาออกไปคลอดลูกถูกไฮยีน่าซุ่มโจมตี ลูกทั้ง4ตัวตายทั้งหมด ชีวิตของมันก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับมัชชาไม่ได้เกิดจากไฮยีน่าทั้งหมด มันยังมีโรคร้าย เนื่องจากสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างปิดของปล่องภูเขาไฟ บวกกับการผสมพันธุ์หลายทศวรรษทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง สิงโตหลายตัวล้มป่วยด้วยเหตุผลนี้ สูญเสียการปกป้องจากฝูงสิงโต มัชชากำลังตกอยู่ในอันตราย หากไม่สามารถฟื้นตัวโดยเร็ว มันจะไม่สามารถปกป้องตัวเองได้ ไม่ไกลออกไป มีเสียงควายแอฟริการ้องอย่างสิ้นหวัง มันอยู่ในหนองน้ำ กลายเป็นอาหารฟรีของเหล่าไฮยีน่า นักล่าเห่าหอนล้อมเหยื่อไว้ แล้วเริ่มกินเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม ชะตากรรมของควายตัวนี้ มัชชาอาจจะเป็นแบบมันก็ได้ การไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลูกสาว มอเคียที่แก่และโดดเดี่ยว เผชิญหน้ากับเขาแหลม มันไม่สามารถล้มควายได้ ทำได้เพียงปล่อยมื้อใหญ่มื้อนี้ไป ถ้าเทียบกับสิงโต ไฮยีน่ามักจะล่าเหยื่อได้ง่ายกว่า เพราะพวกมันมีจำนวนมาก และเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง ไล่เหยื่อด้วยความเร็วสูงสุดได้ 3 กิโลเมตร เมื่อเป้าหมายหมดแรง พวกมันจะเข้าไปรุมล้อมและกินเหยื่อ เมื่อเทียบกับสิงโต อัตราความสำเร็จในการล่าเหยื่อนั้นสูงขึ้นไปอีก ในสารคดีหลายเรื่องทำให้คนดูเข้าใจผิด ทำให้คนคิดว่าไฮยีน่าจะรับแต่ของเหลือของเน่ามาเป็นอาหาร ที่จริงสิงโตมักจะแย่งอาหารของไฮยีน่า โลกของสัตว์นั้นไร้ศีลธรรม เพื่อความอยู่รอดจะทำอย่างไรก็ได้ ในที่สุดมัชชาล้มเหลวในการเอาชนะความโหดร้ายของธรรมชาติ มันกำลังนอนรอความตายอยู่บนพื้น แล้งกำลังเฝ้าดู รอสิงโตสิ้นลมหายใจ ตำแหน่งของมัชชาถูกเปิดเผยโดยแล้ง ดึงดูดศัตรูในธรรมชาติมาในยามค่ำคืน ไฮยีน่าเห่าหอนทำลายความเงียบ สิงโตที่อ่อนแอถูกไล่ล้อมไปด้วยเหล่าไฮยีน่า แม้ว่ามันจะขัดขืนด้วยกำลังสุดท้าย แต่ไฮยีน่าได้เห็นถึงความอ่อนแอของสิงโตแล้ว นักล่ากลายเป็นเหยื่อ มัชชาถูกฆ่าโดยไฮยีน่า รุ่งอรุณมอเคียคำรามเรียกหาลูกสาว แต่ในทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ไม่มีการตอบโต้กลับมาอีกต่อไป ตรงกันข้ามสิงโตตัวผู้สี่ตัวหลงทางเข้ามา เห็นกลุ่มสิงโต เล็กไลออน ศึกครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือการสังหารหมู่โดยเตรียมการไว้ล่วงหน้า สิงโตตัวผู้กระโจนพุ่งเข้าหาลูกสิงโตน้อย กัดเข้าไปที่สิงโตน้อยผู้น่าสงสาร เมื่อจัดการตัวแรกแล้วมันเข้าไปหาตัวที่สอง ไม่นานมานี้ สิงโตตัวผู้เร่ร่อนเห็นกลุ่มสิงโต เล็กไลออน เพื่อแย่งตัวเมียมาเป็นของตัวเอง มันฆ่าสิงโตน้อยอย่างไร้ความปราณี ให้แม่สิงโตกลับมาผสมพันธุ์อีกครั้ง ตอนนี้มีบางอย่างมาขวาง และยืนอยู่ตรงหน้าพวกมัน นั่นคือมอเลน มอเลนปกป้องกลุ่มเล็กไลออนมา3 ปีแล้ว ในช่วงนี้มันขับไล่ผู้บุกรุกมาได้หลายครั้ง แต่ตอนนี้มันอายุ 8 ปีแล้ว ผ่านช่วงโตเต็มวัยของสิงโตมานาน และครั้งนี้ต้องเผชิญหน้า กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง4 ตัว ถ้ามอลเลนล้มเหลว ลูกที่เหลือก็จะต้องตายหมด นี่เป็นกฎธรรมชาติที่โหดร้าย ราชสีห์ที่กลับมาจากลาดตระเวน ไม่นานก็พบกับผู้บุกรุก มันได้กลิ่นผู้บุกรุกฉี่ไว้รอบบริเวณ มันคำรามเตือนศัตรูที่เข้ามา แต่ผู้บุกรุกเพิกเฉยต่อคำเตือนของมอลเลน ศึกชิงอาณาเขตใกล้เข้ามาแล้ว การต่อสู้เกิดขึ้นในคืนที่ฟ้าร้องเสียงดังสนั่น สิงโตเร่ร่อนเข้ามาในยามค่ำคืน บุกเข้าไปในอาณาเขตของกลุ่มเล็กไลออน พวกมันเพิ่งล่าวิลเดอร์บีสไป กำลังเติมพลังเพื่อสู้ศึก มอลเลนที่ได้ยินเสียง ก็ตามเสียงไปยังผู้บุกรุก เสียงคำรามดังสนั่นของมัน ทำให้สิงโตตัวผู้อ่อนแอสองตัวตกใจกลัวและหนีไป มันเผชิญหน้ากับศัตรูที่เหลืออยู่เพียงสองตัว มอลเลนเข้าไปใกล้ๆแล้วส่งเสียงคำราม หวังว่าจะไล่ศัตรูออกไปได้โดยไม่ต้องโจมตี แต่สิงโตเร่ร่อนก็ไม่กลัว สิ่งนี้ทำให้มอลเลนต้องต่อสู้ สิงโตหนุ่มไม่สามารถสู้กับราชาสิงโตได้ ผู้บุกรุกออกไปแทบจะในทันที และหายไปในตอนกลางคืน มอลเลนประสบความสำเร็จในการปกป้องศักดิ์ศรีของมัน ด้วยประสบการณ์การต่อสู้มานานหลายปี สอนบทเรียนให้กับสิงโตหนุ่มกลุ่มนี้ กลุ่มเล็กไลออนได้อาหารมามื้อใหญ่ พวกมันรุมเข้าไปกินทันที อาหารมื้อนี้ช่วยให้สิงโตผ่านช่วงยากลำบากไปได้ แต่พวกมันจะสามารถทนได้นานแค่ไหน สิงโตเร่ร่อนจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ สักวันพวกมันจะกลับมาท้าทายมอลเลน ไม่มีราชาชั่วนิรันดร์ในธรรมชาติที่โหดร้าย สัตว์ทุกตัวต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ไม่ว่าจะเป็นมอลเลนหรือมอเคีย พวกมันต่อสู้อย่างสุดกำลัง อาจจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแค่หนึ่งอาทิตย์ ฟังดูโหดร้าย แต่นี่คือกฎของธรรมชาติ นอกจากนี้ยังเป็นชะตากรรมที่ราชาสิงโตไม่สามารถหลบหนีได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นซาตานหรือมอลเลน ตราบใดที่พวกมันต้องต่อสู้ โดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมา แต่มันก็ได้รับการเคารพเท่าเทียมกัน นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรักสิงโต